บทที่สิบ เอวเมสตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกเประวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสติงปจมัตติหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสิหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยนะสนิปติตาหุติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทธสวา สุทธาวาสกายนานังเทวนังเอตถโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกเประวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสติงปจมัตติหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสิหิจโลกธาตุหิเทวตายภุยนะสนิปติตาหุติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจะ ยันโนนะมยัมปียนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควาโตสันติเกปัจเจกคาถาปเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปุริโสชมิสิตังวาปหัง ปสาเรยะปสาริตังวาปหังปสัมมิเฉยะเอวะเมวะสุทวาเสสุเทเวสุอัตราหิตาภควาโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทวาเอกมันตังอันทสุเอกมันตังทิตาโขเอกาวเทวตาภควโตสันติกิอิมาทังภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาคตมะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปริอปาราชิสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมาทังภาสิตระภิกขเวภิกขโว สมาทหังสู่จิตตังอัตโนชุโกโอชุกามกังสุสารทิวานิตานิขหิตวาอิทิยานิรคันติปเตตติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังทังภาสิเตตวาคีลังเชตวาปลีคัง อินทคีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทวาวิมลาจักขุมาตาสุสันตาสุสุนาคติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังทังภาสิพุทธังสนังคตาเสนาคเตขมิสันติอปยะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติอัตโขภควาภิกขโว อมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยทัปปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนัมมะนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยทัปปิมหังเอตระหิเอจิกิสมิภิกขเวเทวกายนานามานิ กิตยิสมิภิกขเวเทวกายนานามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายนานามานิตังสุนัตถะสกัง สาธุกังมนะสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขติภิกขุภควาปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมาทัสสิตาเยสิตากิริขปลังปหาตตาสมาหิตาปุถุสหวราลินาโลมหังพิสัพพโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมาลาวินาพิญโยปัตตวัสเตยตวาวนีกปิลวัสเว ตะโตอมันตยิสถาสาวเกสารเนรเตเทวกยาพิงตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานัทัสนังอเปเกสตมัตถกุงสหัสสัง อสัตตริงสตังเอเกสหัสนังอมนุสสานะมัทสุงอเปเกสตะอเปเกนันตมัตถกุงสหัสสัพพาภุกาหงตัจจสพังอภิญญายะวิคิตวานะจักขุมาตโตมนิสถาสาวเกสารเนรเตเทวกายา อภินกันตาเตวิชานาถภิกขโวเจโบหังกิตยิสามิคิราหิอนุปปโสสตสหัสสาวจขาภุมา กปิลวัฏวาอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสิโนมัทมนาภิกมุงพุนังสิมิติวนังจตหาสายมวตาจขานะตะวันโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสิโนมัทมนาภิกมุงพุนังสิมิติวนังสาตาคิลาติสหัสสาจขานะตะวันโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสิโนมัทมนาภิกมุงพุนังสิมิติวนังอิเจเตโสลสาสหัสสาจขานะตะวันโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสิโนมัทมนาภิกมุงพุนังสิมิติวนัง เวสามิตาปัจจสตานจขานันตวันโนทิมันโตสติมันโทวนะมันโตยสิโนมัทมนาภิกมุมพนังสิมิติวนังกุมพิโรราชไกโกเวปุสนะเวสนังพินโยนังสตาสหสังยคนังปยิรูปสาติกุมพิโรราชไกโกโสภคสิมิติวนังปุริมัจจติสังราชาทัตตระโขปสาติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสิโสปุตติปิตสาพะโบอินทนามามพลายทิมันโตสติมันโทวนะมันโตยสิโนมัทมนาภิกมุมพนังสิมิติวนัง ทักขินัจจติสังราชาวิรุโหตปสาติกุมพนาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตติปิตสาภาโวอินทนามาภลายที่มันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมิติวนังปัจฉิมัจจติสังราชาวิรูปโคปสาติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตติปิตสาภาโวอินทนามามาภลายที่มันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมิติวนังอุตรัจจติสังราชากุเวโรตปสาตินะยะคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตติปิตสาภาโวอินทนามามะพลายที่มันโตสติมันโทวนะวันโตยะสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมิติวนัง ภูนิมัตที่สังหตาระโขทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรุปโขกุเวโรตระทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลสาทันทัลละมานาอันทสุวณีกปิละวัฏเวเตสังมัญญาวิโนสตาอาคูวาอาคู วัจจนิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิพุโตวิภูจะวิพุโตสหวันจันทนามโมกมัสสิโทจากกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัจโยจะเทวสุโตจมาตลีจิตตาเสโนจะคันทัพโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปจจสิโคเจวะติมพิลูสุริยวัตสาเอเตจันเยจราชโน คันทัพพาสาราชพิโมทมนาภิกมุมพนังสิมิติวนาอัฏฐาคูนัสภานาคาเวสาลาสหัตตจกาลัมพระตสระอาคูอปยาคาสายติพิยามุนาทัตตรถาจะอาคูนาคายสัสโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสิมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธิจักขูวิหายสาเตวนมัชฌปตราจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภิยันตทานาคราชานามาสิสุปนโตเขมมะกสีพุทโธสันนหิวจหิอุปยันตรานาคาสุปนาสรณามกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกลากัญชามาภิสมาอสุราคานาวิกสาเวปจิติสุจิจะ ปหาราโทมุนิจิสหสตัจจะผลิปุตนังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงสนังราหุปทปกาขมุงสมโยธานิพันธเตภิกขุนังสิมติวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสะเมตตากรุณากติกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนะเตวนิโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงคนังสิมันตมนัง เวทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปริคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมคูปริคิตานักขตานิปุริขตวาอาคูมันทวาลหกาวะวาสุนังวสโวเสโถโสภะคะปุรินโททัสเสเตทัสสากยาสเพนะนเตวานิโนทิมันโตสติมันโทวนะมันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงผู้นังสิมตมนัง คาถาคูสาภูเทวาชละมัคขิสิคราริวะอริตกาจโรจาจะอุบามภสิโนวรุณาสัทธรรมาจะอจุตาจะเนจกาสุริยริจราอาคูอาคูวสวาเนสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนะนเตวานิโนทิมันโตสติมันโทวนะมันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงผู้นังสิมติมนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาขิทาปสุสกาอาคูอาคูมโนปตุสกาถาคูระโยเทวาเจจโลหิติสวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนะเตวนิโนทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคณสาสะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนทานยังอาคาปชุนโนโยทุสาพิสติทัสเสเตทัสสากยาสเพนะเตวนิโนทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง เคมิยาตุสตายามากันทกาจายสัสสิโนลัมเพติกาลามาสถาโชตินมาจาสวานิมานรัตโนอโคทาโคปรินิมิตาทัสเสเตทัสสากยาสเพนะเตวนิโนทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสัทเถเตเทวนิกายาสเพนะเตวนิโนนามันมเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสัทิทาสหปวุฒาชาติมัคคิลังโอคตินมะนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวะอสิตายตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสาสนังกุมโลติโสจะโสภคาสิมิติมนังสหัสพรหมโลกนังมหาพรหมาพิติติอุปปนโนชุติมันโทวิสมากโยยสิโสทัสสิตาอิสราคูปัจเจกาวาสวัตติโน เตสัจจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพพิงเตสินเทเทเวสพมะเกมารเสนาพิงกมิปัญสากันสามัติยังเอถาคันถาปันถาราคินะปัทมตโบสมันตาปริวาริถามาวุมาโวมุจิตโกจินังอิติตถามาสิโนกนัสเสนาเปสยิ ปานินาตระมหัจจะสรังกตวาเถระวังยถาภวุสโกเมโคธนายันโตสิสโกตถาโสปจุวทาวัติสังกุโทสยังวเสตจัสพังพิญญะวาวิคิตวานะจักขุมาตโตมันติสตาสาวเกสารเนระเตมราเสนาพิงตาเตวิชานัสภิกโบเต จะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตระเคหิปกามุงเนสาโลเมปิอิทยุงสเพวิชิตะ สังคามาพยาติตายสัสสิโนโมตันติสาโพติหิสาวกาเตชเนสตาติ